อืมอันนี้กูให้กับทุกคนนะฮะเป็นการเปิดคลิปเพื่อให้คลิปดูยิ่งใหญ่ขึ้น กูอยากเล่นเมเปิลสองมากเลยเนี่ย พูดเลย อยากเล่นมาก
กูก็อยากเล่นใครให้ไอดีดีมได้
ไอดีหมดรอซื้ออยู่
โอ้ไอดี
ไอดีหมดเลยเหรอ
เออแม่งคนไทยคนไทยถล่มคนไทยถล่มซื้อกันไอดีหมด
รู้ไหมเปิดเซิร์ฟวันแรกสร้างตัวละครละสี่แสนกว่าตัว แบบโอ้โห
หนึ่งในนั้นคนไทยคือใน
คนในไทยนี่ก็
คนในไทยก็ไม่ถึงไม่ถึงน่าจะประมาณสี่หมื่นอ่ะ น่าจะประมาณเนี้ยสามหมื่นประมาณ
พวกที่มีตังค์
ที่ที่แบบยอมเล่นนะ
ดูหมดเลย
โอ้ยที่ระเบิด
โอเคพี่ดีม
เฮ้ยเอไม่มีใครเล่นเลยเหรอเดี๋ยว
ครับ โอ้ยสะพานตัว
เห็นแค่ตัวเดียวใช่ป่ะโอ้โห
ห้องใหญ่ห้องใหญ่มา
โอ๊ยหมุนขึ้น
โอ้ยเฮียไม่โดนเชี่ยเอ้ย
เอาแล้ว อยู่ห้องเล็กก็มี
เดี๋ยวไม่ตอบโจทย์เลย ขอคิดวีก่อน ไม่ได้คุมไกลเล่นใกล้
ๆแม่งแอบอยู่
ล้างน้ำล้างน้ำปล่อยเลย
คนแรกยิงถัง
หมุนดันลงไปเลย
คนแรกยิงถัง
งั้นงั้นปล่อยล้างน้ำแล้วกัน
เดี๋ยวกูดันหมุนเอง
ใครวะ
นั่นเองแล้ว
ห้องใหญ่นะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งหมุนหมุนมีตัวหมุนมีตัว
ห้องใหญ่ตัวนึงห้องใหญ่
หมุนไปเลยเฟืองง้อไปเลยขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วตายตาย
เฮ้ยมีตัวมีตัว
โอ้โหไอ้เหี้ยซอยเข้า
ตัวนึง
ซอยเข้าแล้วตาซอยเข้าแล้ว
ตัว
โอ้เสียของโอ้ยยังอุตส่าห์เอาได้อย่างนั้นนะ มันนั่งหรือมันหนีไม่ทันวะ
มันค้าง
มันเน็ตพม่า
ดูเรื่องเลย
เฮ้ยประชิดแล้วประชิดแล้วประชิดแล้ว
โอ้โหโทษป่าอืมรอพี่ตั้ง
User joined your channel.
แล้วมึงจะโยกไปบีทำเชี่ยเลยวะ
รออยู่อยู่ มันโยกไปแล้วไปแล้วไม่ไม่มันไม่เล่นหรอก safe safe อยู่นะพวกนี้
ไอ้เชี่ยไม่น่าเลย
เอาละฮะสองเกมแล้วฮะ โอ้โห
สอง
User left your channel.
ยิงถัง ยิงเรา
ระเบิดโอ้โห
เอ้าหัว ไม่น่าเลย
เฮ้ยล้างน้ำไม่มีคนดูไอ้สัตว์
หมุนขึ้นหมุนขึ้นสอง
หมุนนะเว้ยหมุนหมุน
ซอยตายหนึ่งซอยตายหนึ่ง สวยครับ ตรงไหนเฮ้ยห้องห้องรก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  ห้องรกห้องรกห้องรก อยู่ซอย
มีเอ้ย
สวย
ตัวหนึ่ง
ไอ้ระวังตรงที่วางด้วยระเบิดโดนตรงที่วางบนบ้านแน่เลย
ตำแหน่ง
บ้านบ้าน
บ้านลงบันไดมาแล้ว
โอเค
ไปยิงล่อไว้ดิ
เห็นป่ะไอ้ตาไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
สะพาน
สะพานไอ้เหี้ย
ถอยเลย
ไปดิไปดิไปดิ กลับปีดิ
กลับไปคนนึงดีเซ่ไล่ไป ดักไว้ดีเซ่ดักไว้ไม่ใช่ไล่ดักไว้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  อย่าไล่นะอย่าไล่นะเออ
ไม่กล้าผมจำไม่ได้ชาลโม
นั่นแหละ
ช่างแม่งเถอะ
ไอ้เดี๋ยวกูคุมสะพานให้ ไปเล่นเอเลย
ระเบิด
อุ้ยเชี่ยพ่อมึง แม่งปิงไงสัตว์
ดีเซ่มาแล้วซอยนี่มา ซอยมานี่มา
หมุนมา หมุนสอง
ผมไปดูหมดเอง พี่ไบร์ทมาแล้ว
ไปหนึ่ง
หมุนหมุนหมุน
ไปหนึ่ง
มีอีกตัว ตังน้
เอาไฟปลา
หมุนเอง
เล่นบีเล่นเล่นเอเล่นเอเข้าตัวนึงหมวกหลุดอือหือ
ำที่วางที่วางสองสามตัว
สองตัวเห็นแค่สอง confirm แค่สองตัวอีกตัวไม่รู้อาจจะโยก B โยกแล้วมั้งเอ้ยยังอยู่ โยกเอ้ยไม่โยกนะ
ห้องใหญ่ปะเสียงล่าสุด
ไม่ใบขี้โมกจัง
ไม่มีอ่ะป๋า
หาเลยต้องหา ยังไงมึงก็ต้องหาถ้ามึงปล่อยมันก็มายื้อเกมมึงอยู่ดีนี่ไง
โอ้ยนี่ไงเชี่ย
เออถ้าเดินผ่านเมื่อกี้ตาย
ไม่ถ้าถ้าไม่สับปืนก็อาจจะได้
มีสองวิธีไม่ไล่ก็ต้องกู้เรียกอะแต่ถ้านั่งกู้เนี่ยนี่กูไม่ happy อะ ยังไงมันก็มายิงมึงอยู่แล้วโหดักซะขนาดนั้น สวยหมุนดันลงไปเลย
เอ้ยโอ้โห
กู
หมุนหมุนขึ้น
หมุนเลยกูกลับมาแล้ว
หมุนใช่ไหม
ตายสอง
โอ้พี่ไบร์ทเอาหมดเลย
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ล้างน้ำตัวนะเว้ย ไม่เจ็บมากหน้ากาก พี บี ไอ ซี
ไอสัตว์ตกใจ
เดี๋ยวนะทิ้งเลยนะฟังเสียงเอานะคนเดียวนะ
อืม
ชื่อฮัตชิอ่ะ ปอน
ไงพี่
ปอนดูดูดูรางน้ำไว้นะเดี๋ยวพี่ไปช่วยเอง
ทำไมเงียบจังวะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูเก็บปืนไม่ค่อยได้เลย
ลอยมา
เอไปช่วยแล้วกำลังไปตรงไหนตำแหน่ง
ใหญ่
ห้องใหญ่
มาแล้วมาช่วยแล้ว ขอตำแหน่งชัดเจน
ตาย
ถอยถอยถอยเลย
ห้องใหญ่ตาย
ตอนนี้ฮัตชิล่าสุดอยู่อยู่สะพานยิงกับกูอะไม่รู้หายไปไหนแล้วเนี่ย
ตายแล้วถอย อุ๊ยเหี้ยตกใจซากศพ
กูเก็บปืนอะไรไม่ได้เลยเว้ย
ยูหมุน
โอเค
ตาย
เยี่ยม
สวย สกอร์ตีมาละ
มีลางสังหรณ์ว่ารอบนี้มันเล่นบีว่ะ
เปิดสูตร
แอะไประเบิดติด
จิมมี่ออกแล้วโอ้โห
ยาวยาวไม่มียาวไม่มีมีละ
ระเบิดสูตรลงหลุมเลยน่าจะเล่น A ด้วยว่ะ
หมุนไม่มี
ตายหนึ่ง A ซอยมีตัว
ห้องใหญ่ออก
โอ้โหดิมี่เอ้ยเอา A หมด A หมด
สะพานเจ็บสะพานเจ็บมาก
A หมดมาเลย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 ปล่อยเลยปล่อยสะพานเลยมา A แล้วสามตัวสี่ตัวอยู่ A หมดแล้ว เอาจุดวางดิจุดวางดิ ซอย
ห้องตาย
สวยครับดิเฟ่
ทางหลังหลัง
ตำแหน่งครับหมุนเอ้ยไม่ใช่ซอยเอ้าแล้วใครยิงหมุนน่ะงง
ห้องใหญ่
ไม่ไม่กูยิงเช็คกลัวกลัว
ไม่
โอ้คุณก็หมุนมา
มันขึ้น บางทีก็กลัวไว้ก่อนนะเว้ย
เออรอบนี้ใครคุมหมุนดันลงไปหน่อย
เปิดเยอะจุง
ไม่มีเสียงตีนเลยวะ
เออว่ะเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จิมมี่ลงระเบิด
สะพานตาย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ตีนมาแล้ว
หมุนตายหมุนตาย
ไม่โดน บึ้ม
สวย
เจโด นี่เหี้ยหัวเราะได้เหี้ยมากเลยสัตว์
กูนี่สายเกียร์นี่
หัวเราะเหี้ยมากตอนมึง
ไประวังสะพานด้วยพี่ไม่ได้ดูแล้ว
แบบไอ้เหี้ยโผล่มากูนี่เป้านี่สะบัดลงเลย
เอ้ย
ใหญ่สองตัวห้องใหญ่
ฮะ
ห้องใหญ่สอง
สองตัว
อ้าว
สวย
อ้าว
สกอร์ตามมาแล้วน่ะ
ไอ้
อ้าว
นำแล้วน่ะ
เหี้ยแบบยิงสวนมาปุ๊บกูนี่เป้าหักลงพื้นเลยเห็นถังกลมๆอ๋อ บึ้ม
จุดนั้นพบจุดนั้นพบ
ดูขำดิ
กูหำ หำเติม เอส เดี๋ยวมีตรงมือ
ซอย
สะพานโล่ง
หมุนหมุนหมุนสองเอ้ย
หมุน
เล่นเอหมดเล่นเอหมด
หมุนสองตัวหน้ากากแดงตัวหนึ่ง
พอไปเสริม
ห้องใหญ่มา
ปอนหน้ากากแดงตัวหนึ่งนะ
โอ้ซอยสองกูพลาดเลยจบแล้ว
หมดตัว
โอ้โห
โอ้ยชี้เอ
ซอยสอง้
ยไม่ทันแล้ว
กูหักไม่ทันว่ะมันเรียนรู้ว่ะเฮ้ยมันยิงถังก่อนกูว่ะ
<laughs>
มันเรียนรู้แล้วว่ะ
เข็ดเข็ด
เจ็ดเลย
เข็ดแล้วจำเจ็บแล้วจำ
กูหำ เออรอบนี้คุม A จากลึกได้ไหมคุมจากไกลๆนึกออกป่ะ
นึกออก
เออ ไปอยู่โซนหมุนก็ได้แล้วส่องเข้ามา
โอ้โหสุ่มทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หรือดัก ดักอยู่ในห้องก็ได้ดักอยู่ในห้องยาวก็ได้ โอ้โห
เมื่อกี้ไม่น่าสุ่มเลยสัส
วินตัดสินว่ะเฮ้ย
อยู่บนกล่องไม่ได้เหรอ
ได้ได้อยู่ข้างหลังได้ไหมอยู่ข้างหลังตรงกล่องเขียวอ่ะเป็นปะ
ตัวอะไรอะ
ข้างบนอ่ะแล้วก็อยู่ข้างหลังอ่ะตรงมุมอ่ะ
เป็น
ดิมี่มุมเนี้ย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 
ไม่ดีปะ
ลานลานนาก็ตา
เอาดี เชื่อ
เกม
หมุนสอง
ป๋าป๋ารู้ป๋าเรียนมา
สะพานเงียบ
หมุนสอง
ดักไว้ดิเออดิไม่ดักไว้
กูดันสะพานแล้วกูดันสะพานละ
จากตรงเนี้ยเหรอ
เออดักไว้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  ถ้าหลุดเข้าหลุดเข้าหลุมแล้วบอกเลยนะหลุดเข้าหลุมแล้วบอกเลยนะ
ให้กูดูซอยเหรอ
หมุนสองหมุนสอง
ดูทุกอย่างหลุดเข้าหลุมแล้วบอก
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าหลุมแล้ว
ตายเจ็บเจ็บเจ็บ
พี่พี่ต้าพี่ต้าหมุน
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ไปหลอย
ตาย
หมุนหมุนหมุนขึ้น
เอพี่ไปหลอยเอ
ดักบน
หมุนขึ้น
ยิงนี้ขึ้นมายิงนี้ตัวนึงเจ็บมาก
อืมไม่ซอย
โอ้โห
หมุนสอง
เฟลแดก อ้าว
ย่องอยู่ข้างๆ
เออ
คนทำเหี้ยเลยเนี่ย
โยกไอ้เหี้ย
แม่ดักกูไอ้สัตว์
ดักด้วยนะมันรู้แล้ว อันน่ะดูมุมเขา
ยิงไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย
เอาดิ
ขอหน่อยแล้วกัน
โอ้ย
อืม
มุมแบบนี้นี่กลางเหรอเนี่ย <laughs> นี่กลางๆแล้วใช่ไหม
ตรา ตราเฮ้ยเรายังได้สี่เกมเลยนะเฟ้ย
จ้า
โอ้ยควายเอ้ยไม่ตายโทษโทษ
กูหำ เอาละ
กูไม่มีหำ
เอาหำกูกูมีหำ
มันมันบุกมันบุกเอบ่อยเกินไป
แล้วมึงก็จะไม่มีหำ
ไม่เป็นไรกูจะเป็นเจ้าหญิงใช่แต่มันบุกเอทุกรอบเลยนะ
เว้ยเฮีย ใช่ใช่มันมันจะเอา เอ ก่อนเว้ยแล้วมันก็หลอกไอ้สัตว์ พวกนี้แม่งกูคุย
เดี๋ยวกูเป็นผัวมึงเอง
ไม่ได้หรอกผัวกูดุกูมีผัวแล้ว
กดเลยแดน
อ้าว ไอสัตว์
กูมีเจ้าชายในดวงใจขี่ม้าขาว
ไอ้ผู้หญิงที่ โค้กเปลี่ยนชีวิตอะเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่หัวใจกู
ใช่ปะ
คนนั้นสุดยอดแล้ว
ขาวใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง
คนคนคน คนนั้นนี่แบบโอ้โหอยากได้มากเลยเฮีย
เออ ยาว ยาวเลยรอบแรกเกาหลีเลยสัตว์เอาเกาหลีเลย
ยาวมากอ่ะ
เกาเหลาได้ไหมอ่ะ
เกาเหลามาแดกที่บ้านกูกูมีเกาเหลา
ไม่เอามึงแดกเกาเหลาเนื้อ
ไอ้สัตว์ก็แดกแดกเถอะเนื้อออกจะนุ่มนุ่มละมุนลิ้น
หนึ่งเหยียเหนียว
เหนียวโพ่งเฮียมันไม่ใช่เนื้อที่แบบเขาไปกินแก้มเหล้าเกาเหลามันก็ต้องเปื่อย
เหนียวอยู่ดีอ่ะ
กูปาระเบิดยาวให้
ๆวาย ไม่ต้องแดก
กูไม่แดก
ล็อกหลังน้ำล็อกแล้ว
กู
ระเบิด
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ฝนไปสักขนาดนี้กลัวเขาไม่รู้เหรอ
ไปเลยครับ ใครทำ game หลังไอ้ปอไอ้ต้าเหรอ
เออ
โอเคทำ game หลังไป
จ้องหมกหมกแบบ
ต้องตาย
ไหลไปครับไหลไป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 
ห้องตาย
ตอนวางละ
เดี๋ยวอัพเดี๋ยวอัพไปคุมในห้องเองเดี๋ยวอัพไปคุมในห้องเองดิเฟ่คุมรางน้ำไว้
แล้วกูจะพูดอีกทำไมวะ
ตอน
ดิเฟ่รางน้ำรางน้ำรางน้ำ
เล็กล้างน้ำตัวหนึ่งล้างน้ำ
โอ้ยอยู่
โอ้โห
ลงน้ำมา
โดนนัดเฟิร์สหัว
ไอ้ซ้าย
ตัวสาม
ลง
แตก
แยกไปแล้วตัวหนึ่ง
มาเกิดแล้ว
ระวังระวังมาแล้วโอ้โหหลุดหลายมุมเลยว่ะ
อุ้ยชี้เอ้ย
เหี้ยเอ้ย
ล้างน้ำล้างน้ำมา
ยิงไม่ตายวะ
โอ้โหเอมิ
โอ้โห โอ้โหศึกหนักว่ะ
ตาน้ำ
เอ้ย
อืมอืมจะอ่ะโอ้ยเฮียดีแล้วแต่อืมเฟงเมื่อกี้ว่ะกูนั่งดักอยู่แม่งโผล่มายิงเฟิร์สกูหัวแตกเลยชิบหาย
เนี่ยกูโดนช็อตส้นตีนสัส
เมื่อกี้วินเนอร์น่าจะตายให้ดีมอ่ะ
เอเลย เอเลยเอเลยเอเลย เฮ้ยลืมเปลี่ยนระเบิดอีกแล้วอืม
โง่ ระเบิดดักซอยว่ะ
เปิด
ใครโดนยิงซอยเหรอ
โหตายซอยตาย
ห้องเล็กตายห้องเล็กตายห้อง
โอเค
ซอยตายแล้ว
เล็กตาย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาเอนะ
เข้าเข้า
วาง
วางครับ
เข้าวาง
แล้ววางแล้ว
วางครับวาง คุมหลังให้คุมหลังให้
ห้องห้องยักษ์
วง
ห้องเล็กห้องเล็ก
อยู่หลังม่านอะ
อย่าอย่าบวกอย่าไฟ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 
หลังม่าน
หลังมาหลังมาหลังมาห้องรกมาห้องรกมาหนึ่ง
หมุนหมุน
ตายหนึ่งห้องรกตายหนึ่งสวย
สวย
เออ
เหมือนเดิมเลยขอเหมือนเดิม
ตีไฟ
ยอมเสียตาให้ดีมยิงเคอยู่
โอ้
รถไฟมาแป๊บ
รถไฟจะไปโคราช ตดต่างป่าไปราชบุรี
รู้แล้วว่าเราเล่นเอ ซอยเร็วหน่อยครับซอยสวยครับ
ตาย
เอ้ยกูทำเกมหมุนให้กูทำเกมหมุนให้
ห้องเล็กตัวหนึ่งห้องเล็กตัวหนึ่ง ห้องเล็กตัวหนึ่ง
เอาเลยขึ้นมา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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วได้อยู่
ล็อกหลังอยู่หลังเข้าหลังเข้า
เล็กตายห้องเล็กตาย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นี่ เสียงมันโดนระเบิดกูนึกว่ากูยิงโดน
สามแยกตาย
อีห่า
เหลือซาลาโมตัวเดียวแล้ว
อยากจะเหลาแม่งจริงๆเลยตัวเนี้ย
เอาไหมล่ะ
นั่นน่ะสิขอได้อะ
จัดดิ
หาให้เจอกันดิขอตำแหน่งกันดิ
จัดดิ
เล่น
นี่ไงอยู่ตรงเฟียวเงาะไปเอาดิหลังน้ำ
เล่นอีกเล่นอีกเล่นอีกเล่น
เอ้ยสามแยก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 
กูรอปลาควันอยู่
กำลังตัว
โอ้โหปืนหนักมาก
โอ้โห
เฮ้สวัสดีปั๊บ
ไป
ปั๊บ
ไปเออ
โอ้โหเสียงเสียงแม่งโคตรแน่นอะตาบตาบ
แงบแงบ
ปั๊บปั๊บ
โอ้โหเสียงแน่นจริงไอ้เหี้ย
กูไม่มีความแค้นกับมึงนะแต่คนแต่คนในทีมบอกให้กูเรา โอเคไป โอ้โหหมุนไปเลยดีกว่าถ้าหมุนไหลได้ก็ไปเลย
ระเบิด
โอ้โหสวยครับไปเลยครับ
ซอยดันมาอีกแน่เลย โอ้
โอ้ยเอาเอาห้องล็อกก่อนนี้ห้องล็อกห้องล็อกเอาได้ป่ะ
ห้องเล็กห้องเล็ก โอ้โหเจ็บ
สวยครับสวยสวยสวย ไปครับไหลสบายละ สบายตัวแล้วกูมา
ซอยตายแล้ว
อ๋อไอ้จ้าเอ้ยกูตอนไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว
เอา ใหญ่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 
ใหญ่ห้องใหญ่
ออกมา
ซอยอยู่ซอยอยู่ซอย
ไปจอดหมุนหมุนหมุนตัว
หลุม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 
หลุมตายสวยครับ
อ้าว
โอ้
แม่งมาไงวะมาก็ไว
เมื่อกี้ในซอย
เอ่อ
ในซอยในซอยไม่มีคนไปป่ะ
รอบนี้ขอรางน้ำสองยาวสามไป
อืม
รางน้ำขอดึงช้าๆหน่อยนะรางน้ำขอดึงช้าๆหน่อยช้าๆขอเข้าพร้อมกับยาว เดี๋ยวยอรอยาวให้สัญญาณแล้วค่อยเข้ายาวยาวดัก
ตา
ยาวดักเจ็บดักเจ็บมาก
ทำไมเนี่ย
รางน้ำทำ game ได้ทำเลยรางน้ำทำ game ได้ทำเลยพยายามขึ้นห้องให้ได้อะขึ้นมาเคลียร์ยาวให้หน่อยด่วนเลย ไปไหลไปไหลไปไหลไปสวยสวยสวยไปเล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 ย
ห้องไม่มีนะห้องไม่มี
ก็มาลงไปข้างล่างแล้ว
ห้องไม่มีอะ
เฮ้ยหมุนเว้ยหมุนหมุนหมุน
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เฮ้ยเจ๊
เฟียงง้อช่วยยิงหน่อย
รางน้ำขึ้นรางน้ำขึ้นรางน้ำขึ้นรางน้ำ
ตาย
โอเค
ตายตาย
ผมวางนะผมวางนะผมวางนะ
โอเค
จุดเกิดตัวหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บดิมดิมหนึ่งเจ็บ
เฟียงง้อสวย
เฮ้ยระเบิด
หลังตาย
เออเฮีย
สวยครับ
ตั้ง
แม่งโคตร
โอ้
มันดี
เจ็บดิมจะยิงหัวเมื่อกี้
ต้องแบบนี้ฮะมืออาชีพดีมืออาชีพดี
ข้าช่วยอยู่แล้ว
ไป เอ ให้หมดเลยไปเริ่ม
ไอ้ระเบิดระเบิดตัด
ระเบิดปั๊บ
ซอยมีดันตลอด
โอ้
โอ้ยตัดตัด
โอ้โห โดนตัดห้องรกครับ
โอ้ยเฮียทำไมรอบนี้ซอยไม่มาวะ
มาแต่ลูกระเบิดวะ
วางที่วางมีที่วางมี
ไปเลยดิมี่ดิมี่มาตัดตัวนึง
ตายตาย
ตัดตาย
อู้
ห้องสั้นตัวให้ห้องเล็ก
ไปครับไปครับ
เฮ้ยเฮียยิงแฮกโดนกูอีกอะ
เฮ้ย ระเบิด
ห้องเล็ก
save save ขอ save save หน่อย save หน่อยอย่าเพิ่ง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 ไฟอย่าเพิ่งไฟอย่าเพิ่งไฟ save หน่อย save หน่อยมุมผมโดนบล็อกอยู่ กูโดนไหนวะ
แล้วข้างล่างตีน
เสียงหลุดวะ
ห้องเล็ก
โอ้ยที่วาง
ไว้ถอกก็ลอกแทะเจ็บมาก ไอสัตว์ไม่ตาย
ห้องเล็กแล้ว
ตายเถอะ
นั่น
ไอ้เจ้าตุ๊บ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 
โอ้ยควายเออ ไอ้ควาย
ไอ้
ควาย
ช็อตนี้ควายเลยยิงเขาเสือกไม่ตายเฮีย
ไอ้ควาย ไอ้ควาย
มุมก็ดีกว่าด้วย
ทำถูกแล้ว
ต้องทิ้งมึงไว้กลางทางไอ้เหี้ยระเบิดอะ
เปิดปั๊บ
ใจคอพวกมึงแม่งโหดร้าย
<laughs>
ทิ้งกูได้ลงคอ หำหูแมว
ฝากเข้า
ไปเลยไปครับไปเลยครับ
เฮ้ย
เสร็จโอ้
หน้าห้องหน้าห้อง
หลุมหลุมหลุม
เหมือนเหมือนกู
ตาย
จุด
จะทำ game บีได้นะ
จุดวางไปเลยบีถ้าโยกได้โยกถ้าโยกได้โยกคนหลังโยกได้โยกไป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 
กาวิ่งโคตรสบาย
อุ้ยเฮียหลังมา
ซอยตายตัว
หลังมาสองเลยไอ้ต้าต้าหลังมาสองเลย
โอ้ยเหมือนกูจะวิ่งสบายมากเลยเฮีย
มึงหลังมาสองแล้วดิมี่ยื้อ
โหโล
ก้าวว่างเลย
ไปเลยได้ทั้งตัวนี้ happy เลยโอ้โห
โอ้โห
ห้องใหญ่สองห้องใหญ่สอง
เออมาจากห้องไหนสองมึงดักดังน้ำเลยแล้วแต่ถ้าเลือกไฟดักดังน้ำเลือกไฟดักดังน้ำ
เจ็บ
กูเลือกไฟทางนี้
เอาโอเคลงหมุนแล้วก็ได้เอาที่มึงสบายใจเลย
ไม่มาไอ้ยมาแล้ว
โอ้โหมามามา
ให้กูลองมาเนี่ย
โอ้โห ยืนต่อแถวมาเลย
กูบอกแล้วกูเลือกดักทางนี้
โอ้แม่งมาพร้อมกันเลยเหี้ย
กูเลือกดักทางนี้
เฮ้ยเราจบแล้วนี่ว่าด่านนี้เฮ้ยมันมันมันดีโอเคก็สำหรับคลิป
ใช่
video นี้ก็โอ้จบกันไปนะเป็นห้าห้าที่ค่อนข้างจะตึงพอสมควรเลยนะก็เป็นว่าเจอกันในรอบหน้าบ๊ายบาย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 
ไปไป